ครับล่าสุดก็มามาเบิงพามาเบิงทงหน้าครับ แดดฮ้อนพี่น้องนะครับ หลายๆคนก็อันนี้เนาะอยากเห็นทงหน้า ทงหน้าไอ้ นี่หนองบัวนะครับพี่น้องบรรยากาศดีครับไม่แรงนะครับ ไม่แรงนะครับ บรรยากาศนะครับกับบรรยากาศสบายๆนะพี่น้อง สุดพุ่นปลาอ้อยแล้วใส่อ้อยมาแล้ว พากันเฮ็ดอ้อยหมดพี่น้องว่ามัน ทั้งว่าล่ะครับ เงินดีกว่าพาสิพามาเบิ่งหน้าเพิ่นก็เฮ็ดซ้ำเพิ่นกินนะครับ กินกับหลานเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหลาย ซ้ำนี่ก็เหลือกินแล้วครับบ่ได้ ซื้อบ่ได้หยังก็โอเคแล้วครับ พู้นสุดฮอดเถียงพู้นครับพี่น้องพู้น พู้นครับเถียงอยู่พู้นเพิ่นก็ เฮ็ด เฮ็ดอ้อยส่วนมากได้เงินดีกว่าปีละปีละดีกว่า ราคาข้าวมันถูกนะครับ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องช่วงนี้ช่วงสิบโมง แวะมาเบิ่งทงหน้าครับเดี๋ยวก็สิย่างไปเถียงแล้วครับ เดี๋ยวสิย่างกลับไปแล้ว ครับ เดี๋ยวพาลูกชายกลับบ้านแล้วพี่น้อง ก็ พามาเล็กน้อยพี่น้องเนาะ ช่วงหน้าเกี่ยวข้าวก็สิได้แวะมาอีกคือเก่าพี่น้องหรือว่าบ่กี่เดือน เพราะว่า <coughs> บ่ได้มาเกี่ยวซอยเพิ่นเด้พี่น้องมาเบิ่ง <laughs> มาเอาข้าวใหม่ไปกิน บ่ได้เฮ็ดนาแต่มีข้าวใหม่กินเด้อ นี่ครับพูดของเราก็มาสุดดูครับ เฮ็ดอ้อยมาเด้อพี่น้องนี่เฮ็ดอ้อยมันไถนาไถนาก็เกือบครึ่งต่อครึ่งครับเฮ็ดอ้อยหมดเลย ระวังเงินดีกว่า ได้เงินหลายกว่าข้าวครับ ถ้ารัฐบาลบ่ ปรับปรุงราคาเขาก็เขากับ เขาก็เฮ็ดอ้อยครับ เขาอึดๆไปครับ เขาถือเขาก็กินอ้อย เฮ็ดอ้อยขาย ก็หลายประเทศเขาเน้นกินน้ำตาลนะ ครับเฮ็ดอ้อยครับนี่นี่ไถนา จังไดก็ฝากเข้ามา เข้ามากดไลค์กดแชร์ทำด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิกลับไปเถียงนะพี่น้อง กลับมาจากเถียงกะ ไกลฮอดเถียงเขาแล้ว